นี่มาอยู่นี่
ใครจีบ
อะไรครับอะไร
ป๊าป๊าของมาม่า
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ มึงร้อยกูพูดก็ให้เสร็จกันนะแม่สัตว์โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับทีในเกม vrchat อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับน้องนัทวันนี้เรามาทำอะไรกันดีนัท
จะมาเดิน รับร้าน
อะไรนะอะไรนะเอาใหม่ดิอะไรนะ
วันนี้เรามาเดินเล่นแล้วเราก็มารับร้านดูครับ ไป
อะไรของมึงเนี่ยอ่ะวันนี้นัทจะมาจีบผู้ชายใช่ไหมนัทบอกว่าหนูอยากมีผัวครับพ่อ
ไว้ ใช่
โอเคนัทไปตามแผนนัทวิ่งไปลูก
คุณตามผมมานี่นะครับ
ฮะ
วันนี้ชื่อขาวท่วม เลย
อ่ะได้ได้ได้
เฮ้ย skin น่ารักของทุกคน
ตามมาได้ครับ
ได้ครับคุณตำรวจ
ตอนนี้ครับไม่มีใครสนใจทีเลยนะจ๊ะโคตรแย่ อะไรของเขาอะไรของเขา
คุณลองมองก้อนเมฆดูสิครับ
ก้อนเมฆอ่ะฮะ
มันเท่ากับความรัก
โอ้โห
사랑을 했다 우리가 만나.
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ครับคุณครับมานี่ก่อนครับ
คืออย่าง
คุณเห็นซาลาแล้วไหมครับ
ครับ
เป็นที่เราจะรักกัน
อย่า
โอ้
เดี๋ยวนะเอา
เอาไอ้
พ่ออย่างนี้เหรอ
เอา เอาเอา
เขามีแฟนนะเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้นะ
เอาเสียงแว่วๆมาว่าเขามีแฟนนัดมึงใช่ไหมละ
หยอกหยอก
ทุกคนครับที่จะไม่เกี่ยวทุกคนเอ้ยมึงเอาเขามึงไม่เอาแฟนเขานี่
ฮะอะไรนะ
มึงเอาเขามึงไม่ได้เอาแฟนเขานี่
คลิป F8
เอ อ
damage รุนแรงเกินไป
คุณเห็นเส้นผมคุณแบบมันเยอะนะคะ
ฮะ
อะไรของเขาวะ
แต่มันยังไม่เยอะเท่าความรักที่ผมให้ไปหรอก
เส้นผมอ๋อ
ก็มีแฟน
โอ้
หวานเนี่ยคุยเลยก็ถ่ายรูปส่งแล้วนะเฮ้ย
ขอบคุณมากแต่ มันเจ็บเหลือเกิน
ปั้ม แม่งปั้มแต่จะวิ่งอย่างเดียวเลย
มัน damage รุนแรงเกินไป
แล้วก็มานั่งอยู่บนหัวมุม
ตอนนี้ พี่ทีเราควรเอาไงดี
ไป
นัดมึงก็โดนกระทืบไปนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะหนีเว้ย
ถ้าคุณไม่ติดใจเลยเหรอ อ่ะเอาที่
damage รุนแรงเกินไปไปครับ
เอาไปไหนอ่ะนั่นเอาเรียบร้อยไปแล้ว
ที่รักกูไปแล้วอ่ะ
เขามาแล้ว
อิโมริโตริโน
เอาไปไหนอะตัวไปไหนไปไหนกับ เด็กเดียวกันตัวตายเลย
เปล่าครับไม่มีที่ไป
ตอนนี้นะครับใครที่ดูอยู่ก็
ไม่มีที่ไปแล้ว
ออกอาการอะไรขนาดนั้น
ฝากเก็บทองแดงกูด้วยนะ
ออกอาการอะไรขนาดนั้นมุก
มุกอะไรขอ
เปลี่ยนโวบ่
หืม
เปลี่ยนโวบ่
มึงมาขอมุกข้างๆเขาเนี่ยนะมึงบ้าปะเนี่ย
อย่าเพิ่งไป
อยู่นี่แหละ
อย่าเพิ่งไปครับรัก
เฮ้ย
แต่
จะอ้วกความ
กูยังเด็กนะเว้ยกูยังเด็กนะเว้ยมึงดูตัวกูเป็นแบบเบาะเนี่ยไอวิน
ไป
เด็ก นั้นผมหาจุดอิดไม่ได้อะ
กูดูไร้ค่ามากเลยวันเนี้ย
รู้ตัวไว้กันดี
มีคนไร้ค่า
เอา
ไอ้คนไล่ค่ะ
เจียได้แคมพี่น้อง
อ้าวอ้าวอ้าว
กูไปก็ได้วะ
เฮ้ยคุณมากอด
มึงด่ากูเลยค่ะกูได้เจ็บเลยไอเวน
ได้ไงอ่ะละ เอาเลย
มึงนะกูจำเอา สัตว์ เอาแล้วคุณมานั่งบังผมทำไมเนี่ย
เชิญคนมาหุ้ม
คุณนั่งทับเด็กกันเนี่ย
Sorry นะ ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ผมออกจะตัวเล็กนะคุณมานั่งทับ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
คุณครับคุณครับ
ผมไม่ได้กูจะเนิร์ดนะไหม
โอ้ย
หางแมวอ่ะมีหลายขนแมวอ่ะที่มีหลายเส้นแต่ใจผมคนเดียวเพื่อให้คุณ
ครับ ครับผม
กูจะอ้วก
โอ้ย
คือว่าแต่ละมันจืดนะเว้ย
มุกเคียอะไรนะแล้วมึงดูเขาวิ่งไปนู่นแล้วนะ
<laughs> กูว่ามันจืดกินไม่ทัน เออผมจะไปแล้วนะครับ
มึงไปไหน
ครับ
ไปแล้วนะครับแป๊บ
ไปไหน
ครับผม
โอ้ยผมลืมของอ่ะลืมหัวใจไว้ที่คุณ
สวัสดีนะ เล่นมุกจังเลยเฮ้ยกูเริ่มรำคาญแล้ว
มึงมีมุกอะไรเนี่ย
โคตรเจ็บ เขินเกินไปไม่ไหว
กูมาทำอะไรเนี่ยทุกคนเฮ้ยพี่เขาสายตามองผมทุกคนสายตาเขาเล็งมาทางผมอะ
ต้องมายุ่ง โอ้โอ้คุณนอกใจผมเหรอ
ผมรักได้หมดแหละ
นอกใจผมเหรอ
ถ้ามันเป็นรักแท้ได้วันนี้แหละ
<laughs>
ผมรักได้หมดแหละทั้งเป็นผู้ชายกระเทยหรือตุ๊ดอะไรผมรักได้หมดแหละ
ข่าวหมอ
ขอให้มัน
ผมเป็นเด็กนะคุกนะเฮ้ยมึงดูสายตาเขาดิทุกคน
แท้
เออคุกนะเว้ย
ดูสายตาเขาดิมองกูไม่หยุดเลยเฮ้ยใจเย็นนะพี่
ไปคุกนะเว้ย ไปคุกนะเว้ย
สวัสดีครับคุณข้าวไก่ต้ม
เอา
อ้าว
เอา
เป็นไรครับเป็นไรครับ
ใครตายวะเนี่ย เอาหาก็มาเจอนี่ไง
จะมาอะไรครับ
นี่ นี่มาอยู่นี่
ใครจีบ
อะไรครับอะไร
ป๊าป๊าของมาม่า
ทุกคนครับ ชิบหายนะครับ
เออทุกคนครับ
ใครจีบ
นัดกูไม่อยู่เลยนัดบ๊ายบายน้องๆผมไปแล้ว
เออบ๊ายบายครับพี่
ใครจีบป๊าป๊าของมาม่านะไหน
คุณข้าวมันไก่ครับคุณข้าวมันไก่
ไหนใครทำอะไร
นัดเคลียร์เองนะ
ข้าวมันไก่ครับ
นั
อ้าว
ดเป็นเข้ามาไอ้ นัดเป็นเขาอยู่หนูนะตรงนู้นนะเห็นปะตรงนู้นนะไกลๆอ่ะไกลๆหนูนะชิบหายแล้ว
เออ เดี๋ยวกูโยนนะคนที่ข้าวมันไก่
นัดเราหนีกันเถอะนัดมานี่นัดไอ้นัดไปไหน
ก็เดี๋ยวผมมานะครับขอไปเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวมึงปิดให้กูก่อน
ได้ครับ <laughs> มันปิดไงวะโอเคครับคุณพูดต่อเลย
ใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ไปแล้วนั้นมึงไปเคลียร์เสร็จไป
เออไปเคลียร์ก่อน
วิ่งแล้ว